ไปนู่น เออ เอาพ่วงมา ดึง ไป ไป อ่ะ จะตั้งคอมตรงไหนดี นั่นคือปัญหา รู้ละ โอเค เสียบพ่วงละ ดันเข้าไป เอาอันนี้ ทำมือเดียวโคตรยาก ตากล้องก็ไม่มี ต่อเลย โอ้ย เก่าหาย เคส ใส่ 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 อ่ะ นี่ ไหนดูสิ ชึบ อ่ะ เสียบอันนี้ก็ได้ นี่ คีย์บอร์ด โอเค เสียบอันนี้ ไอ้นี่ เสียบเข้าจอ HDMI ชึบ HDMI เสียบตรง เสียบเข้าไป โอเค นี่ ปล่อยไปก่อน โอเค อันนี้ เสียบมาอันนี้ เรียบร้อย นี่ นี่ สามสาย เขียว เอาแดงก่อน เอาเสียบผิดรูตลอด สายเขียว โอเค อันนี้ เสียบอะไรดีวะ เสียบนี่แหละ นี่ก็สายแลน แต่ตอนนี้บ้านไม่มีเน็ตนะ โอเคละ เท่านี้ ไหนดูสิ นะ โคตรเฟี้ยวเงาะ ยังไงต่อดี ไหนดูสิอุ๊ยโทษ สายนี้ สายนี้เดี๋ยวสายนี้ค่อยเสียบเอานี้ก่อน โอเค อุ้ยสิ่งที่ต้องทำก็คือ การเสียบในรูเดี๋ยวดูซิตรงกันไหม โอเคเสียบเข้าไปแล้ว ก็หมุน เรียบร้อยแค่นี้ก็เสียบได้แล้ว อีกอันนึง รูนี้ เราต้องการ3รูน่ะ ลืมไป3รูไม่ต้องเสียบนี่หว่าเราเสียบอันนี้แล้ว งั้นเราก็เสียบได้เลยนะ นะ เสียบนั้นก็สายแลน สายแลนไม่ต้องเสียบก็ได้เพราะว่ายังไม่มีเน็ต โอเคทดสอบสิ เนาะ ไหนขยับมาใกล้ๆสิ จอ เป็นยังไง ขอแน่ครับจอไม่ติด ชัดเจน ไม่ ลืมไปเมื่อกี้มึนสักอย่างหนึ่ง ที่จริงอันเนี้ย ต้องเอานี้เสียบคอมนี่หว่า มา เสียบเอาละเว้ยเอาละเว้ย ลืมเปลี่ยนภาษา โอเค ไปสิใส่เมาส์ไม่ติดอันนี้ เปิดแฟลช โอเค นี่มันเสียนี่หว่า มองมายัง อ่ะมาแล้วโอเค เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็แค่หาตัวมาวาง จบเอามอนิเตอร์มา ต่อ2จอไหม ต่อ2จอก็ได้มาเสียดายจอที่2มันพัง เสียบไม่ได้ แค่จบคลิปเลยแล้วกัน ก็สวัสดีขอจบเพียงเท่านี้ครับ เตรียมสายต่อจอ2มาก็ไม่ได้ใช้ จบ